โอ้สนุกใหญ่ ตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่คนเดียว โอ้โอ้ เอ้ยสนุกค่ะ โอ้ยเล่นอยู่คนเดียวสนุกค่ะ เออ ดูแม่ดูพี่วา พี่วายังไม่ได้มาเล่นหรอกพี่วาเพิ่งจะหาย ถ่ายท้องให้น้องเล่นก่อน น้ำดำเบิดแล้วเอา <laughs> ดู โอ้ย อย่าไปบอกพี่วานะ ม่วนอยู่ผู้เดียวเนาะ สาวน้อยเอ้ย สนุกอยู่คนเดียว น้ำจากสีใสๆเป็นสีดำๆเลย นู่นนู่น ไปบอกพี่วาแล้วไปชวนพี่วาแล้ว พี่วาเล่นยังไม่ได้ให้หนูเล่นก่อน โอ้ดูดู ดูทำดูทำ โอ้ยสไลเดอร์ ลื่นสไลเดอร์แล้ว สาวน้อยลื่นสไลเดอร์แล้ว เล่นคนเดียวสนุกคนเดียวเนาะ อยากเล่นก็มาค่ะ มาเล่นกับหนูได้นะคะหนูมีบ่อน้ำส่วนตัวนะคะ จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋โอ้เล่นคนเดียว เฮ้ยเล่นคนเดียว มุดว่ายมุดว่ายอยู่ ส่งเสียงด้วยดิ แช่น้ำแล้วโอ้ยไหนเนาะพารุ่งอยู่ไหน พารุ่งอยู่ไหน โอ้นอนแช่น้ำคนเดียวแล้ว โอ้ยสนุกไหมคะ ตุ๊บป่องตุ๊บป่อง ตุ๊บป่องตุ๊บป่อง สนุกไหมเล่นคนเดียวสนุกไหม สนุกค่ะ เออมาเล่นกับหนูได้นะคะเป็นน้ำช็อกโกแลตไปแล้ว เออ เออเออ เอาออกละ โอ้ <laughs> ไปแล้วมุดดินแล้ววันนี้ <laughs> โอ้ยมุดดินแล้ว นู่น ไปบอกพี่วาแล้วว่าเล่นน้ำสนุกเล่นน้ำอยู่คนเดียว เอ้ยสาวน้อยเอ้ยสีน้ำเป็นช็อกโกแลตแล้วเพราะว่าหนูไปเหยียบย่ำดินมา พาลุงหนูอาบเสร็จหนูก็ไปลงน้ำแล้วก็มาเข้าน้ำเข้าบ่อน้ำเนาะ จากน้ำใสๆเป็นช็อกโกแลตเป็นที่เรียบร้อย นู่นพี่วาเขาก็เย็นสบายนะคะ เห็นน้องเล่นก็อยากเล่นกับน้องเหมือนกันพี่วา อย่าไปชวนพี่เขาพี่เขายังไม่หายดีมานี่มาเร็ว ให้หนูเล่นคนเดียวพอ โอ้ยขอถูก่อนค่ะแม่แม่ หนูคันค่ะ โอ้ดูค่ะ สงสัยจะมาชวนพี่วาไปเล่นน้ำพี่วาเล่นน้ำยังไม่ได้ เออ แต่พี่วาสปาโคลนอยู่ตรงนี้แหละ ตัวอะไรเนี่ย พี่วาก็ร้อนเหมือนกัน หนูจิ๋วจิ๋วยังมาชวนพี่บ่ ฮะหนูจะมาชวนพี่ไปเล่นน้ำบ่ โอ้พี่วาเขาก็ฉีดน้ำนะฉีดน้ำให้ตรงนี้ให้เย็นๆหน่อย อากาศมันร้อน โอ้ โคลนเต็มตัวเลยเย็นไหมลูก เย็นไหม ไม่ได้อาบน้ำหลายวันเลยตั้งแต่หนูไม่สบาย วันนี้เอาน้ำให้กินเขาเอาน้ำพ่นใส่ตัว ประมาณว่าเขาอยากอาบน้ำเนาะ เออฉีดน้ำให้แล้วนอนเลยทีนี้ ให้หนูสปาโคลนหน่อยนะครับหลายวันแล้ว ไม่กล้าโดนน้ำ แต่วันนี้เอาน้ำ พ่นใส่ตัวโอ้ดูตูดใครตูดใครนี่ ตูดใครนี่ เต็มที่เลย เต็มที่ โอ้โหเต็มที่เลยครับ ดูท่านั่งก่อน เย็นไหมลูก พี่วาเย็นไหม เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวก็หลับนะเนี่ยสายตานี่ โอ้โหเต็มที่เลยค่ะโคลนตรงนี้ ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วครับแม่แม่ วันนี้ขอเต็มที่หน่อยเออ เออ ทุกวันเอาน้ำฉีดให้ไม่เอานะคะถอยไม่ให้น้ำโดนตัว แต่วันนี้กินน้ำเสร็จเอาน้ำพ่นใส่ตัวเองเลย โอ้เย็นสบายครับโอ้ <laughs> ไม่ต้องเสกทรายมาให้แม่หรอก เอ๊หายดีแล้วเสกทรายเลยนะ บ้า พี่วานี่ไม่ไหวดิ พอมีแรงหน่อยเสกทรายใส่แม่เลยนะ ผู้บ่าวนี่ โอ้ยมานอนสปาโคลนกับผมได้นะครับ สนุกเขาเลยล่ะค่ะ หายจากถ่ายท้องเสร็จแล้วก็อารมณ์ดีแล้วนะครับ ดูท่า นั่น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  เสกใส่ตัวเองนั่นแหละอย่ามาเสกใส่แม่ เย่ ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานด้วย อารมณ์ดีใช่ไหม ยิ้มหวานด้วยเฮ้
เขารอไปยิ้มหวานสั่น
สบายตัวค่ะ จาก หายจากการถ่ายท้องแล้วอะไรสบายตัวครับนี่ ดูสาวน้อยก็มากินนมแม่แล้วนะตัวนี้ โอ้สบายตัวเลยนะ
มันจะใช้มันโอ้ยนี่แย่งแย่งตัวตัดขา อะไรจ้าคุณแม่
สบายตัวมากเลย นิสัยเดิมกลับมาแล้วนะพี่วา ดูทำเอาแล้วจะเอาท่อนใหญ่เลยเด้บัดนี้ พ่อพล จะเอาท่อนใหญ่เลยเด้นี่
ไปอยากเล่นกันเล่นไป
เล่นไปเล่นมางาหน่อยสิฮัก งาหน่อยสิฮัก
แล้วก็เอาง่ายตัวเอง
โอ้ได้ท่อนใหญ่ด้วยบัดนี้ ต้องหลบก่อนค่ะ สาวน้อย ดูพี่วาได้ท่อนใหญ่ด้วยนะ โอ้เล่นน้ำอิ่มแล้วหนูมากินนมค่ะ สงสัยเล่นเหนื่อยแล้วนะคะเย็นแล้วพอแล้วไม่เล่นอีกแล้ว โอ้ดูพี่วาสิ พี่วา มันท่อนใหญ่เกินไปไหมลูก งาน้อยสิฮักงาน้อยแห้งน้อยอยู่นั่น เอาแล้วค่ะสนุกกับ ท่อนไม้แล้วบัดนี้ สนุกกับคอนไม้ละ
เอาลูกรอง่ายไง
เอางาแทงด้วยดิ ดู
แทงเถอะก็ธรรมชาติของเขาก็แทงทำไมหักเป็นงานเลย งาบอกตาคนมันจะแข้งออกไว้
สนุกมากเลยกับ คอนไม้คอนนี้ ดูทำโอ้โหต้องออกไกลก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวคอนไม้ปลิว <laughs>